ท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ในงาน BIAV 2020 และผม จะนำท่านผู้ชมมารู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Marantz คือ SR8015 ว่าทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ เรียกว่าคนขอฟังไม่หยุดเลยนะครับ และผมอยู่กับพี่เล็กกูรูครับ พี่เล็กครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เล็กครับ ผมขอรบกวนเวลาสักนิดนึง เพราะว่าทราบมาว่าพี่เล็กเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างติดลูกค้าตลอดเวลาเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ Marantz เนี่ยก็ลูกค้าก็ขอฟังตลอดเวลาเลย ไม่สามารถจะให้จะเอาเครื่องมาวางโชว์ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับจนเราต้อง tie-in สินค้าเข้าไป
ครับ
Marantz ออกผลิตภัณฑ์รุ่นนี้ออกมาเนี่ยมีอะไรพิเศษถึงคนถึงได้อยากสนใจขนาดนี้ครับ
ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะว่า Marantz รุ่นนี้เป็น Marantz ที่รุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ ครับผม
ซึ่งเพิ่งจะ launch ออกมาได้ประมาณไม่เกิน 2 เดือนประเทศไทยอาจจะช้ากว่าต่างประเทศอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับผม ครับผม
มีเสียงเรียกร้องแล้วก็มีความต้องการของคนเล่นระดับกลางขึ้นสูงค่อนข้างเยอะมาก
โอ้ครับผม
จากที่ ผมได้ฟัง
ครับผม
แล้วก็ได้ทดสอบได้
ครับผม
เอามาเล่นที่นี่ดูนะฮะ
ครับผม
สิ่งที่ Marantz เปลี่ยนไปมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของ คุณภาพเสียง
อ๋อครับ
ซึ่ง ให้เสียงเนี่ยเป็น high มากขึ้น high-end มากขึ้น
คือ น้ำเสียงมีความเป็น High End มากขึ้น
ใช่ครับ สิ่งที่ Marantz เน้นที่สุดตอนนี้เท่าที่ผมดูจากฟีเจอร์ที่เขาให้มานะ
ครับ ครับผม
ก็คือเขาพยายาม พัฒนาไปทาง Music Streaming มากขึ้น ดูจากที่เขาให้ แอปต่างๆ ลงมาในเครื่อง
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Roon
ครับ
Tidal Spotify หรือว่า
ครับผม ครับ
Streaming ที่นิยม ในโลกนี้ Marantz ใส่ออกมาให้เต็มที่เลย
เรียกว่าตอบโจทย์สายสตรีมมิงเลยเหรอครับ
ตรงๆเลยครับคือ
ครับผม
Marantz ไม่ได้แค่ดูหนังแต่ Marantz ยุคนี้เป็น
ครับผม
Marantz ยุคฟังเพลง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าการสตรีมมิ่งเนี่ย
ครับ
music streaming เนี่ยมีผลต่อการเล่นของคนเล่นมากขึ้น
ครับผม
คนเล่น Two Channel เนี่ยหันไปเล่น Music Streaming มากขึ้น
ใช่ครับ
ในระบบ Home Theater คนเล่นเนี่ยเขาหันมาเล่น
ครับ
ไม่ใช่จะดูหนังอย่างเดียวนะผมไม่เชื่อว่าคนดูหนังเนี่ย
ครับ ครับ
จะดูหนังทั้งวันแต่คนสามารถฟังเพลงได้ทั้งวัน
ครับ อ้าวจริงครับพี่จริงครับพี่
ถูกต้องไหมครับ Marantz คือเขาเลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องฟังเพลงมาก แล้ว Marantz เนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของการฟังเพลงอยู่แล้วด้วย
ครับ แน่นอนเลยครับ
นะฮะแล้วตัวนี้ Marantz ตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
ซึ่งนำมาเปิดตัวในงานเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเลยครั้งแรกที่งาน
ตัว ในงาน ครับ
BIAV
โอ้โฮ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจจากคนเล่นมากที่สุด
ครับ
คนเจาะจงมาฟัง Marantz SR8015 เนี่ย
ครับ
เกือบจะ 100% ที่คนเนี่ยเข้ามาดู Marantz SR8015 เนี่ยเยอะมากเลย
โอ้
แล้วเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้แค่เข้ามานั่งชะโงกหน้าดูนะ
ครับ
นั่งฟังทีเป็นชั่วโมงเลย
โอ้โฮ
ผมแปลกใจตรงที่ว่าคนที่เข้ามา
ครับ
ที่งานเนี่ยปกติแล้วมานั่งแป๊บแล้วก็เดินออก
อาใช่จริงครับจริง
แต่นี่ไม่ใช่ฮะจะสังเกตว่าถ้าเกิดใครไปนั่งที่ห้องผมเนี่ยฮะจะเห็นว่าคนนั่งแช่อยู่ตรงนั้นนานๆเลย
แช่เลย ครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับพี่
ฮะ
ผมเข้าไปแป๊บหนึ่งเนี่ยนะ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงครับผมก็นึกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวนะโอ้โฮผ่านไปครึ่งชั่วโมงอะครับ
ฮะ ใช่ฮะใช่
คือทั้งเสียงเนี่ย มันมีพลังมันมีน้ำหนักและที่สำคัญคือมันไม่แข็งจนเกินไปสไตล์ Marantz อะครับ
ฮะ ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับสิ่งหนึ่งที่Marantz ให้มา
ครับ
ที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งก็คือระบบภาพที่เป็น
ครับ
8K upscale
โอ้โฮ
สิ่งนี้Marantz ใส่คนที่เล่น 4K อยู่
ครับ
ต่อสัญญาณ HDMI ผ่านMarantz แล้วขึ้นโปรเจคเตอร์เชื่อไหมฮะภาพคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยๆ
ครับ ครับ
20-30% Marantz ตัวนี้เป็นร้านที่ไม่ธรรมดานะฮะ
โอ้
SR8015 เป็น AVR ที่
ครับ
คือจะบอกว่าเทียบกับตัวนู้นตัวนี้ผมว่ามันไม่ใช่ตัวเทียบแต่มันเป็นตัวต้นแบบของ AVR ทั้งหมดเลยตอนนี้
นี่คือคำพูดที่กลั่นออกมาจากประสบการณ์ของพี่เลยนะครับเนี่ย
จริงๆครับใช่ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งสิ่งที่ผมมองว่าMarantz เนี่ย เขาทำเครื่องออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาให้คนนักเล่นแต่เขาทำมาให้คนที่ต้องการดูหนังฟังเพลงอยู่ในบ้านเพื่อครอบครัวเพื่อ
ครับ ครับ ฟังเพลง
Family จริงๆ
เขาต้องการสร้างความบันเทิงและความสุขภายในบ้านอย่างแท้จริง
ถูกต้องฮะถูกต้องสังเกตว่าเครื่องเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องการค้างอาการแฮงอะไรต่างๆไม่มีเลยนี่ผมเล่นมาหลายวันแล้วยังไม่มีปัญหาเลย
ครับ <chuckles> อ๋อครับๆครับผม
Marantz เป็นเครื่องที่มีเสถียรภาพในเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของฮาร์ดแวร์ดีมาก
ครับ อื้อฮือ
ผมบอกได้ว่าคนที่ไม่ได้มาในงาน BIAV ครั้งนี้นะผมบอกเสียดายมากเลยเสียดายจริงๆผมอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ลองมาฟังMarantz ดูว่าMarantzรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยยังไม่ทันขายเลย
ครับ
บ้านเรายังไม่ทันขายนะ
ครับ
มียอดจองเนี่ยเกือบ30เครื่อง
โอ้โฮ
เกือบ30เครื่องนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ยังส่งของให้ลูกค้าไม่ทันอยู่
ไม่ไม่ ไม่ทันอยู่
ตอนนี้ของขาดอยู่
ครับ
Marantz กำลัง มีสีหนึ่งที่กำลังจะกลับมาทำตลาดใหม่อีกครั้งหนึ่งคือMarantzสีทอง
สีทอง
ฮะ
อมตะ
อมตะใช่กำลังจะกลับมาทำแต่ว่าตอนนี้ยอดจองสูงเกินไปจนเขาไม่สามารถนำสินค้าเข้ามาตามระยะเวลาได้
ครับ ครับ ครับผม
นี่ยังไม่ใช่แค่ 8015 นะยังมี SR 7015 6015 5015 ตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ของไม่พอที่จะขายเลย
โอ้โฮ
Marantz เป็น product แทบจะเป็นตัวเดียวในตอนนี้ที่มีเทคโนโลยีสูงที่สุด
ครับ ครับผม
ในหลายๆด้านเลย
เรียกว่าล้ำจนเป็นต้นแบบ
ใช่ครับวันที่เขา launch ออกมาครั้งแรกเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ฝรั่งต้องการมากที่สุด
ครับ
เขาให้มาหมดเลยตอนนี้
อื้อฮือ
เขาให้มาหมดเลยแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่สุดที่ผมได้ฟังMarantzตัวนี้ก็คือ
ครับ ครับ
มันให้เสียงที่แบบ high-end มากสิ่งที่ผมแปลกใจมัน high-end จริง
คือเป็นเสียงที่กว้าง มีรายละเอียด
ๆฮะ
มีน้ำหนัก
ใช่
มีความอ่อนแก่
ใช่ครับ
ไอ้ที่สำคัญคือเป็นเสียงที่แน่นด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้องฮะถูกต้อง
มันเป็นบุคลิกของนี่อันนี้ถ้าเกิดถ้าเทียบแล้วเนี่ยเป็นแบบ Integrate Amp แบบระดับ High End เลยนะครับจากเสียงเนี่ย
ใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนดูถูก
อา
เรื่องของกำลังขับ
ถูกต้องครับอา
ทุกคนบอกว่า AVR กำลังขับไม่ดีมันจะต้องเพิ่ม power amp ต้องคุณต้องมาฟัง Marantz SR 8015
จริงครับ อะฮะ ผมเชื่อครับพี่เพราะว่า ผมอยู่ข้างๆห้องพี่เนี่ย
ใช่
เสียงเนี่ยมันดังกระหึ่มแน่นแบบโอ้โฮคือเขย่ากำแพงห้องอะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ผมบางครั้งผมต้องเดินไปดูว่าเอ๊ะพี่เปิดอะไรกันน่ะ
ฮะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันทำให้ผมประทับใจมากๆแบบโอ้โฮ
ฮะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
Marantz SR8015 เป็นการวิวัฒนาการใหม่ของ AVR เลย
ครับ
เรื่องของกำลังขับ
อือฮึครับ
ตอนนี้ใครจะมาดูถูก AVR กำลังขับไม่ดีไม่ได้แล้วนะ
เรียก
ต้อง
ว่า Marantz สร้างเป็นต้นแบบ
ไม่ได้ เหมือนใช่ฮะใช่
ให้กำลังขับเนี่ยมันมีมาตรฐานระดับนี้
ใช่ถูกต้อง
จนนำ trend อะว่า AVR เดี๋ยวนี้ต้องกำลังขับต้องเยอะนะต้องแน่นนะอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่แล้ว AVR เนี่ยนะฮะจากรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนมารุ่นนี้นะมันเขาใช้เวลาถึงเกือบ3ปีนะฮะตั้งแต่รุ่น
ครับ
SR 8012 มาเป็น
ครับ
SR 8015เนี่ยเขาใช้เวลาเกือบ3ปี
ครับ
Marantz ไม่ได้เปลี่ยน AVR ไม่ได้เปลี่ยนรุ่นบ่อยนะ
ครับ
ไอ้ที่เปลี่ยนรุ่นบ่อยคือรุ่นเล็กสิ่งที่ผมดูการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการพัฒนาของ
ครับ
Marantz จะสังเกตว่า Marantz เขาพัฒนารุ่นเล็กๆ
ครับ
อยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วพอมาถึงรุ่นใหญ่เนี่ยเขาเอาสิ่งที่เขาทดสอบ
ในรุ่นเล็กๆมาอัปขึ้นมา
กับรุ่นเล็กๆมาอัด ใส่กับรุ่นใหญ่ทีเดียวเลยจบเลยหมายความว่าเขาทดสอบมา
ใช่ครับ ดีแล้ว
2-3 ปีแล้วแล้วเขาก็มาอัพทีเดียวคือรุ่นใหญ่ฉะนั้นคนที่ซื้อ
ครับผม ครับ
AVR รุ่นใหญ่คุณไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นปีต่อไปคุณใช้เวลาอีก 2-3 ปีถึงจะเปลี่ยนรุ่นฉะนั้นคำว่าคุ้มเกิดขึ้นในตัว
ครับ
AVR อยู่แล้วฮะฉะนั้น
โอ้โฮ
AVR รุ่นใหญ่คุณไม่ต้องไปคิดว่า
ครับ
มันจะเปลี่ยนรุ่นเร็วไม่เร็วครับไม่เร็ว
ครับ โอ้โฮครับผม
ฮะ
วันนี้ผมขอขอบคุณพี่เล็กมากเลยนะครับสำหรับการพูดถึง
ครับผม ตัวมาละครับ
Marantz รุ่น 8015อันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ